ฉบับเต็มนะครับ เตาเผาถ่านไร้ควันมันทำงานยังไงบ้าง จะอธิบายให้ฟัง เตานี้แต่เริ่มต้นเลยนะ ก็คือสร้างด้วยขวด เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกเนี่ยอยู่ที่ สามเมตรนะครับสามเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามเมตร ภายในเนี่ยสองเมตรครึ่ง ความหนาของเตาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ถึงสี่สิบเซนนะครับสามสิบถึงสี่สิบเซน ทีนี้ใจกลางถังเนี่ยหกสิบเซน ถังถังที่อยู่เป็นไส้กลางหกสิบเซนขาปูขาปูนี่มีทั้งหมดหาห้าขา ตอนนี้ใช้แค่สามขาที่ที่วนควัน มันจะมีท่อขนาดใหญ่แปดนิ้วอยู่ข้างล่างรอบรอบเตาเนี่ย เชื่อมติดต่อกันนะครับด้านด้านด้านนู้นสูง นะค่อยๆเอียงมาด้านนี้ต่ำแล้วก็มุดไปใต้เตาต่ำที่สุด ท่อนี้คือท่อวนควัน ควัน เราจะปิดฝาข้างบนจะมีตัวครอบครอบปิดฝาข้างบน อืมนี่คือฝาครอบ ฝาครอบที่จะยกครอบได้ นะ เหมือนกันตัวนี้เหมือนกันคือสามารถครอบปิด ตรงเนี้ยเวลาจุดไฟตอนแรกอะ่ะเราเปิด เปิดสักประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้เปิดเพื่อจะจุดไฟให้มันติดง่าย พอไฟติดแล้วก็ครอบปิดไปเลยก็ได้ ครับหรือจะไม่ปิดก็ได้ ถ้าการเผาไหม้สมบูรณ์แล้วไม่ต้องปิดควันก็จะไม่มีเหมือนกันถึงมีก็มีน้อยมาก มีน้อยมากแต่ อาจารย์ออกแบบมาคือให้ปิด สามารถปิดได้เลยแล้วท่อนี้มีทั้งหมด ห้าขาเนี่ยห้าขาตอนนี้ ใช้ทำการแค่สามขาถ้าใช้ครบห้าขาเนี่ยมันจะทัน มันจะทันที่จะควันหมุนเวียนกลับเข้าไปในเตา นะทำให้สามารถปิดได้เลย แล้วก็ตัวบำบัด ภายในเตา ซึ่งเปิดให้ดูไม่ได้นะตอนนี้ ก็จะเล่าให้ฟัง คร่าวๆก็คือว่า มันจะมี ชุดเผาไหม้หรือว่าห้องเผาไหม้ อยู่ใจกลางเตา ห้องเผาไหม้เนี่ยจะออกแบบเป็นพิเศษ ซึ่งไม่สามารถจะให้ดูได้แต่บางบางคลิปก็จะเปิดให้ดูไปแล้ว ให้ดูไปแล้ว นะนี่คือประตูเตา ประตูเตาก็หนาประมาณสองนิ้ว นะครับไม่ได้หนามากนะหนาประมาณสองนิ้วแล้วก็ ทำเป็นแท่งเหล็กสวม ปิดเปิดตรงนี้นะปิดเปิดประตูเข้าไปทำงานได้ครับ ตัวเตาข้างในจะขุดต่ำลงไปอีกประมาณ หนึ่งศอกนะครับสามารถขุดต่อไปได้อีกนะครับเตาเนี่ยให้มันสูงตอนนี้มันสูง สองเมตรครึ่ง ให้มันสูงสามเมตรได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เตาเตาภายในกว้างเนี่ยสองเมตรครึ่ง สองเมตรครึ่งนี่เรา ไม่ถึงสองเมตรครึ่งดีนะครับจะหย่อนนิดหน่อยนะครับอาจารย์ประมาณให้ นะครับส่วนใครจะทำให้ภายในเป็นสามเมตรก็เนาะก็ต้องออกแบบให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าออกแบบไม่ไม่ไม่ถูกส่วนนะ มันจะไม่สุก นะฐานเตาเนี่ยมันจะต้องกว้างแล้วก็ พื้นความร้อนห้องเผาไหม้ต้องใหญ่ด้านล่าง แล้วเป็นท่อ หก หกสิบเซนตั้งขึ้นมาก็ได้แต่ข้างล่างเนี่ยจะต้องเป็น ประมาณเมตรครึ่ง ฐานเตาเมตรครึ่งเป็นห้องเผาไหม้ขนาดใหญ่ได้ยิ่งดีนะครับจะทำเป็น หรือว่าทำเผื่อไว้เวลาแก๊ส คลายตัวแล้วมันก็จะ พ่น ความร้อนออกไปที่ไปที่ฐานเตาด้านล่างด้วยแล้วก็พ่นเข้าท่อใจกลางด้วยระบบมันอธิบายยาก นะถ้าเกิดว่าไม่มาดูมาชมนะครับเพราะว่าระบบ การเผาไหม้ของเตาเนี่ยมันจะเป็น เป็นจังหวะของเขานะครับจังหวะแรก จังหวะแรกก็คือว่าการเผาไหม้ ภายในเตามันจะมีขี้เถ้าใช่ไหม อาจารย์เอาไม้พวกนี้ใส่เข้าไป พวกไม้เล็กๆเนี่ยนะครับไม้ไผ่ไม้เผยไม้อะไรผุไม้กามปูเล็กๆเนี่ยใส่ท่อเนี่ยท่อท่อก็คือท่อท่อนี่แหละท่อห้านิ้วเนี่ยเป็นตัวลำเลียงเชื้อเพลิงเข้าไปในเตา การลำเลียงตอนนี้ก็คือใช้ระบบ ไม้อย่างเดียว นะครับไม้แล้วก็ถุงพลาสติกด้วยลืม นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยถุงพลาสติกคือเก็บคัดแยกมาจาก ที่กรุงเทพนะครับ เป็นอาคาร ห้องเช่านะครับอาจารย์ก็คัดแยกขยะ เอามาทำเชื้อเพลิง จะใช้ไม้ถุงพลาสติกห่อไม้ดุ้นขนาดเล็กๆที่เป็นป่นๆนะครับแล้วก็อัดดันเข้าไปแล้วก็มีไม้ส่งเนี่ยนั่นคือไม้ท่อส่ง ส่งดันเชื้อเพลิงเข้าไปให้ถึงใจกลางมันก็จะลุกเผาไหม้นะครับ ส่วนตรงเนี้ย ต้องทำแบบ เซรามิกไฟเบอร์แบบปิดปุ๊บแล้วหมุนเกลียวปิดเปิดได้ปุ๊บ ทันทีเลยควันจะไม่สวนเลยนะอย่างที่คราบดำๆนี่คือควันสวนนะครับควันสวนเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ปิดสนิทไง ถ้าปิดสนิทแล้วควันไม่รบกวนเลยมันจะไม่ออกเลยสักแอะหนึ่งเตานี่ต้องทำให้สนิทจริงๆก็คือ อ่าใช้ตะแกรงกรงไก่อะนะสานแล้วก็สานให้ทั่วเตาเลยสานให้ทั่วเตาให้ดีแล้วเย็บผูกมัดไม่ให้มีรอยแตกเลยแล้วก็ ฉาบปูนซีเมนต์ไปหนาประมาณสักประมาณหนึ่งนิ้วนะ หุ้มดินอีกชั้นหนึ่งแต่ใจกลางไส้ ผนังเนี่ยอาจารย์ใช้ขวดนะครับ จะใช้ขุดเอาก็ได้ใช้ดินอัดเป็นเป็นแอเหมือนเหมือนบ้านดินนะนะ ก็เลยก็ได้นะผสมแกบผสมอะไร แกบดิบนะแล้วก็ ขี้เถ้าแกบ แล้วก็ทรายแล้วก็ดินเหนียวผสมเข้าไปแล้วก็ปูนซีเมนต์แบบปอร์ตแลนด์ผสมเข้าไปในส่วนประกอบของการอัดแท่งอัดให้ให้ให้เตาเนี่ย แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เหยียบย่ำย่ำย่ำทำแบบขึ้นไปแล้วก็ย่ำย่ำย่ำลดน้ำย่ำย่ำย่ำอัดแน่นขึ้นไปปุ๊บพอแห้งแข็งดีปุ๊บก็เป็นเตาเลยสูงสามเมตร แล้วก็ พื้นบนเนี่ยทำให้เสมอคือว่ายื่นออกมาเลยนอกเลยก็ได้ ขึ้นไปเดินได้เอาทำท่อสำหรับ หุงหาเนี่ยเหมือนเหมือนเตาแบบเนี้ยนะ ทำอาหารประกอบอาหารได้ สามารถทำได้เลยนะ ให้แข็งแรงอ่ะทำได้เลยแล้วพื้นของอาจารย์พื้นผนังเตาข้างบน เพดานก็คือใช้เหล็กตะแกรงเหล็กเหล็กขนาด สามหุ่นนะนะ สองชั้นแล้วก็ท่อเหล็กห้านิ้วนี่ด้วย นะ เป็นตัวรับน้ำหนักสำหรับเดินขึ้นไปได้ ก็ไม่ต้องกลัวแข็งแรงแล้วก็ผนังด้านบนภายในเตาผนังด้านบนใช้ถัง ถังอ่าสองร้อยลิตรนะนะถังเก่าอ่ะสองสองร้อยลิตรอ่ะผ่าผ่าเอาเศษเศษแล้วผ่าแล้วก็ออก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 เชื่อมแขวนไว้แขวนไว้กับเหล็กของเราอ่ะแขวนไว้แล้วก็เทเทดิน เทดินก่อน เทดินก่อนนะไม่ใช่เทปูนซีเมนต์นะเทดินให้ติดกับแผ่นเหล็ก แล้วถึงจะไปปูนซีเมนต์อยู่ด้านบน เพื่อไม่ให้ความร้อนอ่ะมันไป ทำลายปูนซีเมนต์เรามากเกินไป นะส่วนที่เห็น แก้วเนี่ยที่จริงจะทำยื่นมาอีกแล้วก็ใส่ทรายเพื่อป้องกันความร้อนออกแต่ทีนี้ว่า ใจร้อนนะใจร้อนในการก่อสร้างมันก็เลยไม่สำเร็จแล้วก็การรับน้ำหนักถ่ายเตาอ่ะอาจารย์ค่อยๆทำไง มันมันฐานฐานฐานมันยัง ไม่ได้ถมทีเดียวพูดง่ายๆไม่ได้ถมทีเดียวมันก็เลยเอียงเอียงและทำให้มีรอยแตกรอยร้าวเยอะพัง ครับก็บอกให้ฟังนะว่าไอ้ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยอาจารย์มาทำทีหลังเนี่ยถมขึ้นมาถมขึ้นมาจนครึ่งเตาแล้วถมขึ้นมาทีหลังสูงขึ้นมาต่อไปก็ถ้ามีดินมีเศษดินอะไรก็ถมขึ้นไปสูงขึ้นไปนู่น เท่าเทียมกับเตาได้แล้วก็เดินทำบันไดเดินขึ้นไปง่ายกว่านี้ก็ทำงานเตานี้ก็อยู่เป็นพันๆปีเลยนะครับถ้าทำดีๆก็คืออยู่เป็นพันๆปีไม่ใช่เตาแบบเตาเหล็กนะ เตาดินเตาดินแต่ครึ่งดินครึ่งเหล็กก็คือเอาเอาเหล็กเอาแผ่นเศษขยะนะเศษเหล็กอะมาใส่ใส่ประกอบประกอบภายในเพื่อให้มาสะท้อนความร้อนเข้าไปในเตาได้ดียิ่งขึ้นครับส่วนอาจารย์ใช้ขวดอ่ะก็สะท้อนความร้อนเข้าไปในเตาได้ดีอยู่แล้วครับส่วนผนังเตาอ่ะ อาจจะต้องทำเป็นแบบเซรามิก สะท้อนความร้อนเข้าไปให้ดีกว่านี้ขึ้นไป มันจะทำให้ ไม้เรากลายเป็นถ่านได้ดียิ่งขึ้นนะมันมีมันมีผลเยอะ ส่วนท่อแปดนิ้วอ่ะที่วนมาเนี่ย ท่อแปดนิ้วมันก็จะต่ำลงมาต่ำลงมาแล้วก็มาเข้าตรงเนี้ยนะตรงนี้จะเป็นช่องว่างมุดเข้าไปใต้เตาได้ก็คือท่อทั้งหลายแหล่จะวิ่งเข้าไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพัดลม พัดลม ในห้องเชื้อเพลิงห้องเผาไหม้นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วยกเลิกไปเพราะว่า มันละลายมันไม่ใช้สแตนเลสไงมันใช้ ถังสองร้อยลิตรมันก็ผุ ทำให้เกิดรูรั่วผุพังไปแล้วชั้นเนี้ยก็เลยไม่ใช้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะก็ประหยัดดีประหยัดก็ใช้ใช้แค่สองตัวคือตัวในนี้ตัวในนี้คือแท่งกลางสำหรับเป่าลม เข้าไปในห้องเผาไหม้ตัวเดียวเลยนะส่วนอีตัวนี้ก็คือตัว เป็นตัว Y นะ Y นี่คือท่อสองนิ้วอันนี้คือท่อห้านิ้วเอามาประสานกันเป็นตัว Y แล้วก็ตั้งพัดลมตรงนี้เป่าเข้าไป คือหนึ่งเติมเป็นการเติมออกซิเจนในตัวอยู่แล้วสองเพื่อเป่าควันไม่ให้สวนออกมา ควันมันจะสวนออกมาได้ตรงท่อนี้เราเปิดได้ตรงนี้นะเปิดได้เปิดให้ควันมันสวนออกมาก็ มาเข้าถังเนี้ยเพื่อบำบัดแต่เนี้ยว่าคนเดียวมันจะทำไม่ทันนะครับต้องเตรียมการเลยถ้าทำตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้แล้วก็คอยเติมเชื้อเพลิงตรงนี้ก็มีถังไหลมาเชื้อเพลิงอัดเม็ดอะไรเงี้ยนะมันจะเติมมาเรื่อยตลอดเวลาก็มันจะสามารถต้มยำทำแกงได้ตลอดอันนี้คิดไว้แล้วแต่ยังไม่ทำเพราะว่าคนเดียวมันทำไม่ทัน ทำไม่ทันก็ปล่อยไปก่อนนะครับส่วนเชื้อเพลิงสำหรับจะเติมในเตาอ่ะก็ใช้เป็นแกบก็ได้นะ อนาคตก็คือใช้เป็นแก๊สจากแกบ แกบซึ่งเอาเป็นถังสองร้อยลิตรอย่างเงี้ยนะถังขนาดอย่างเงี้ย นะ เป็นสองถังผัดกันก็ได้แล้วก็ต่อเข้าไปในห้องเผาไหม้เราก็ไม่ต้องมานั่งใส่ฟืนแบบนี้ละ อนาคตนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเติมเชื้อเพลิง ใช้เป็นอัดเม็ดก็ได้อัดแท่งเล็กๆกันนะ ขนาดประมาณหนึ่งเซนอ่ะเหมือนอาหารไก่อาหารอะไรอย่างเงี้ย อัดเข้าไปแล้วก็ให้มันไหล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 ลงไปเองในห้องเผาเผาไหม้อะนะ ค่อยๆไหลลงไปเองเราก็ไม่ต้องมานั่งคอยเติมเชื้อเพลิง มันก็จะเป็นเตาสำเร็จรูปทำงานเออสำเร็จรูปทำงานของมันด้วยตัวเองแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้า ที่จากได้จากเตาเนี่ยมาทำเป็นเครื่องโยน เครื่องแกว่งเครื่องเคาะ ให้ให้ ให้ไอ้พวก ไม้เชื้อเพลิงมันไหลลงไปเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้นะครับนั่นคือการประดิษฐ์ ขั้นขั้นหรือว่าขั้นต่อไปนะสามารถทำได้แต่แค่นี้ก็อาจารย์ทำคนเดียวนะ ตัดฟืนคนเดียวทำคนเดียว นอกจากว่าเอาไม้ใหญ่ๆไม้เล็กๆขนาดเท่าขาขนาดเนี้ยเนี่ยเนี่ยขนาดเนี้ยกำลังดีอาจารย์เผาครั้งเนี้ยนะโดยมากจะเป็นขนาดห้านิ้วหมดเลย ไม้ห้านิ้วไม่ใช่หมดนะทั้งหมดนะคือว่ามีเล็กๆกว่านี้ ขนาดนิ้วขนาดอะไรอย่างเงี้ยมีเนี่ยเล็กๆมี เนี่ยเล็กๆแบบเนี้ยนะใส่รองล่างรองล่างไปก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเอ่อระบบไฟฟ้าซึ่งมุดดินมา ระบบไฟฟ้าเนี่ยมีปลั๊กเสียบสำหรับเอ่อเสียบพัดลม เป่า พัดลมขนาดสองนิ้วนะสองนิ้วเป่าเข้าไปในห้องเผาไหม้ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวโยกเนี่ยเนี่ยเหล็ก จะเป็นตัวโยกคือเขย่าตะแกรงให้ขี้เถ้าขี้เถ้าร่วงลงมา ควันมันจะวิ่งเข้าไปใต้ล่างไง แต่ถ้าจะไม่ต้องใช้ตัวโยกนี้ก็ได้คือให้ให้ควันมันเข้าด้านข้างแทนพอเข้าด้านข้างปุ๊บก็ไม่ต้องโยกนะส่วนไอ้รูที่ควันเข้าเนี่ย ครั้งสุดท้ายเลยตอนที่แก๊สควันบ้าออกแล้วเนี่ยเมื่อเราใส่ ไม้เชื้อเพลิงไปเยอะๆแล้วมันก็อุดตันเราไม่ต้องโยกแล้วเราปล่อยให้มันอุดตันเลย ถึงตอนนั้นนะตั้งใจได้เลยนะเพราะว่าไม่ตั้งใจก็เหมือนตั้งใจแหละเพราะโยกไม่ทัน มันก็จะอุดพออุดปุ๊บไอ้ ควันน่ะที่มันเคยวิ่งวนตามระบบของมันน่ะแล้วมาเข้าที่ก้นที่ห้องเผาไหม้มันก็จะไม่เข้าแหละถึงเข้ามันก็จะเข้าน้อยลงพอเข้าน้อยลงปุ๊บมันจะรัด ในถังไอ้หกสิบเซนนะนะถังสองร้อยลิตรอะใจกลางห้องเผาไหม้อะก็ต้องเจาะรูไว้นะถ้าเกิดมีทำฐานกว้าง พื้นฐานกว้างข้างล่างเราก็เจาะรูไว้ รูขนาดเอ่อ ขนาด สอง สองสองหุนถ้าเป็นเหล็กเหล็กสองหุนนะนะขนาดประมาณนั้นนะสองหุน ก็สิบมิลนะน่าน่าจะสิบมิลนะสองหุนนะนะ เพราะว่า ไอ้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 ตรงเนี้ย เล็ก บ้างใหญ่บ้างกว่านี้ได้นะกว่านี้ได้ก็คือว่าตรงนี้เราต้องการให้แก๊สเวลาที่ว่ามันคลายตัวแล้วมันอุดตันอ่ะพอไอ้ควันระบบควันมันอุดตันตรงตรงนั้นหรือว่ามันไปได้น้อยปุ๊บ แล้วไม้เนี่ยมันคายแก๊สมากๆมากๆจนถึงแบบมัน มันแรงถึงถึงขั้นจะระเบิดได้เลยนะตอนนั้นอ่ะนะ มันจะดันเข้าไปในรูที่เรา เจาะรอบไอ้แกนกลางในห้องอ่ะมันจะแก๊สมันจะเข้าไปเผาไหม้เองไงพอเขาเผาไหม้เองโดยที่ไม่ไม่ต้องวิ่งมาวนอย่างนี้ละเผาไหม้โดย คือวิ่งเข้าตรงไงวิ่งเข้าตรงแต่ตอนแรกอ่ะมันไม่เข้าตรงหรอกตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะมันจะวนเข้าไปเพราะว่าแรง ความร้อนเนี่ยมันจะดันออกไงพอมันดันออกปุ๊บควันมันไม่ดูดเข้าในในไอ้ท่อ ท่อหกสิบเซนนะท่อไอ้สองร้อยลิตรอย่างเนี้ยนะท่อท่อท่อเหล็กนะไม่ใช่เป็นพลาสติกนี้นะคือสมมุติให้ฟังว่าท่อสองร้อยลิตรที่เป็นเหล็กอ่ะเนี่ยเป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะถังถังน้ำมันอ่ะ ก็จะเจาะรูไว้ พอพอควันความร้อนมันจะดันดันดันไว้ ควันมันก็จะไม่วิ่งเข้าในห้องเผาไหม้โดยตรงมันก็จะมาวนแต่พอไอ้ตรงนี้เริ่มอุดตันหรือว่ามันแรงมากจริงๆแล้วแทนที่จะมันวิ่งวนเข้ามาในท่อห้านิ้วเนี่ยมันไม่วิ่งแล้วมันกลับมันกลับของมันเองโดยอัตโนมัติซึ่งว่า เป็นเอ่อเขาเรียกว่าความสมดุลที่อาจารย์ทำขึ้นมานะครับ มันจะเข้าไปในห้องเผาไหม้เองเป็นแก๊ส แก๊สที่ไปช่วยให้ไฟลุก เผาไหม้เพราะว่าตอนนั้นแหละไม้มันจะคลายเป็นเอ่อไม้อะไม้ที่ไปเผาอ่ะนะใหญ่ๆเงี้ยมันก็จะคลายหรือว่าจะใหญ่เท่าเท่าที่ตั้งนั่นเลยก็ได้นะครับคือมันจะต้องเอาเล็กเล็กสุดเรียงล่างก่อนนะแล้วค่อยๆกลาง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 ใหญ่สุดเอาไว้บนนะครับ มันจะกลายเป็นถ่าน กลายเป็นถ่านก็คือช่วงสี่ชั่วโมงถึงหกชั่วโมงสุดท้ายนะครับการเผาไหม้ช่วงแรกอ่ะประมาณเอ่อสิบสองชั่วโมง นะครับเอ่อถ้าเกิดว่าไม้เล็กไม้เล็กอย่างที่อาจารย์เผาครั้งนี้ก็หกชั่วโมงนะครับแก๊สก็จะออก หกชั่วโมงแก๊สออกนะครับแต่ถ้าไม้ใหญ่ๆอย่างเดียวเยอะๆอ่ะมันจะออกช้าแต่ถ้ามีไม้เล็กด้วยมันก็จะค่อยๆทยอยออกไง มันก็จะออกไปค่อยๆออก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 ไปอย่างน้อยก็หก ถึงแปดชั่วโมงนะพอแก๊สออกก็สบายใจได้นะแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงไปเรื่อยๆนะอย่าหยุดนะ ใส่หน้าเตาแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆในท่อห้านิ้วนั่นแหละ ไม้ไม้ที่อาจารย์เตรียมไว้อย่างเงี้ยนะ ไม้ไผ่อย่างนี้แหละเนี่ยไม้ไผ่เนี่ย คือไม้ไผ่เราไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วไงไปเก็บมาไม้ผุๆไม้อะไรก็ได้แต่ให้มันแห้งจริงนะอย่าให้มันเปียกถ้าเปียกมันจะเกิดควันไงแล้วก็ใส่ทยอยนะใส่ทยอยไปเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะอย่าอย่าหยุดนะถ้าหยุดเมื่อไหร่นะมันจะช็อก ช็อกก็คือว่ามันจะเริ่มต้นใหม่ความร้อนมันจะ drop ลง นะวิธีจะให้มันสม่ำเสมอ เราก็ต้องใส่ให้มันสม่ำเสมอก็คือใส่เป็นระยะคือนั่งเฝ้าเลยนะเนี่ยอาจารย์เอามาลองนั่ง ลองนั่งก็มีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงบันไดนี้เลยลองนั่งตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเตา ให้มันเรียกว่า สมบูรณ์แบบคิดให้คำนวณให้ดีๆยิ่งขึ้นไปอีกก็ มันจะง่ายเผาง่ายขึ้นกว่านี้อีกนะ ตอนนี้ก็ ถังถังนี้ไม่ได้ใช้แล้วถังนี้คือ ที่ก่อนเป็นถังเก็บแก๊ส เออเก็บควัน ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วแต่มันก็มีบางส่วน บางส่วนอาจจะ หลงเข้าไปบ้างแต่ไม่มากแล้วไม่มากแล้วเพราะว่าอันเนี้ยถูกยกเลิกไปแล้วแก๊สมันจะวนเข้าท่อแล้วก็เข้าระบบ ครั้งแรกเลยมันจะเป็นถังสองลิตรตั้งอยู่ในนี้นะครับแล้วก็หล่อน้ำควบแน่นแล้วก็จะมีถังถังอยู่ตรงนี้เพื่อกันเป็นน้ำส้มควันไม้เก็บ ครั้งได้ครั้งละหนึ่งร้อยลิตรแล้วก็ตัก เผาถ่านครั้งหนึ่งก็จะได้สองร้อยลิตรคือถังเนี้ยเต็ม นะครับ เพราะว่ามันไอ้ตรงนี้แหละมันที่มันกันควันเอาเป็นน้ำนี่แหละมันทำให้ควันหายไปด้วยข้อที่หนึ่งข้อที่สองการเผาไหม้ดีพอเผาไหม้ดีปุ๊บควันมันหายไปด้วยความร้อน คือไฟนั่นแหละไฟมันก็จะไปเผาควัน มันก็ก๊าซที่มันจะเป็นก๊าซที่ว่าไม่ดีหรือว่าก๊าซอันตรายสุดๆอ่ะมันก็จะเหลืออันตรายน้อยลงไป ครับกลิ่นเกินก็จะถูกเผาไปด้วยนะครับ นั่นแหละก็คือความร้อนต้องสูงจริงๆ ถ้าความร้อนต่ำมันก็จะเผาไหม้ไม่ดีนั่นเรื่องของเรื่องก็คือว่าเราก็จะต้องเอาไม้ ที่แห้งๆหรือว่าถุงพลาสติกบางๆอย่างนี้ดีนะถ้าถุงพลาสติกหนาๆไอ้ไอ้ขวดเกิด ขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่มันหนาๆอย่างเงี้ยมันจะเกิดควันเยอะ นะถุงพลาสติกนั้นแล้วก็อย่าใส่เยอะนะใส่ ประมาณสามถุงสี่ถุงใส่ไปเรื่อยๆใส่ทยอยใส่นะ ใส่ไปสม่ำเสมอมันก็จะเกิดควันน้อยนะครับพอเกิดควันน้อยปุ๊บมันก็จะเผาไหม้ทัน มันเป็นระบบของมันนะครับส่วนควันมันจะออกไปบ้างก็คือประมาณนาทีนึงหรือสองนาทีเงี้ยถ้าเอาไม่อยู่จริงมันก็จะออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะมีการอัดอัดควันเป็นระยะบางครั้งถ้าควันมันเยอะหมายความว่าถ้าควันมันเยอะอาจารย์ก็ใช้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ว่าแก้ไขก็คือว่า ต้องฝาเนี่ยครอบเอาฝาเนี่ยครอบพอควันมันเริ่มออกปึ๊บเอาฝานี่ครอบปุ๊บ ประมาณสิบวินาทีหรือว่า ประมาณสามสิบวินาทีเนี่ยนะไม่ถึงนาทีอ่ะไงก็ไม่ถึงอ่ะครอบไปแป๊บเดียว แล้วก็เปิดเลยพอเปิดปุ๊บควันที่มันเมื่อกี้มันออกเยอะๆเนี่ยมันจะหายไปเลย มันจะลุกวูบอย่างไวเลย นั่นแหละคือเป็นการเหมือนกระชากมันนะนะเป็นกระชากมันให้มันเกิดความร้อนอั้นมันให้เกิดความร้อนสูงพออั้นเกิดความร้อนสูงแล้วมันก็จะเกิดการลุกไหม้ถ้าเกิดเราไปปล่อยมันออกเลยเพื่อออกปล่องเลยมันก็จะออกเป็นควันอะไปรบกวนชาวบ้านเขาถ้าเราอั้นมันอย่างตรงนี้จริงๆก็อั้นแล้วก็คือว่าถังหกสิบเซนเนี่ยจะเหลือท่อแค่ ข้อแค่แปด อ่าสิบเซน ท่อไอ้วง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 จริงๆอะนะไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ขนาดนี้คือสามสิบเซนแต่วง รูจริงๆอะประมาณชามเนี่ยนะเท่าชามเนี่ย นะประมาณสิบเซน รูที่ควันออกอะ เหลือประมาณนั้นแล้วต่อไปอาจารย์จะพัฒนาอีกว่ารูที่ออกก็จะเป็นรังผึ้ง เป็นรังผึ้งเล็กๆเล็กๆเจาะเหล็กให้เป็นรังผึ้ง นะสักสองชั้นหรือว่าสามชั้นได้ยิ่งดี เพราะว่ามันจะช่วยกำจัดควันไง เวลาความร้อนมันไปเผาไหม้เหล็กตรงเนี้ยแดงๆแล้ว รูเอ่อควันมันผ่านเหล็กแดงอ่ะมันจะเกิดการเผาไหม้ควัน ทำให้ควันย่อยสลาย กลายเป็นใสๆอากาศใสๆออกไปก็จะไม่เห็นควัน การเห็นควันนะ มันก็จะทำให้ คนก็ดูว่าโอ้ยเตาเผาถ่านนะควันควันขโมงนะสองกลิ่นกลิ่นก็จะถูกเผาไหม้ไปด้วย ไอ้กลิ่นมันจะออกบ้างไอ้ตอนช่วงเอ่อเขาเรียกว่าควันบ้านะจะมีฉุนฉุนแสบแสบจมูกอ่ะมีบ้างนะครับอยู่ใกล้ๆเตามันก็ต้องมีแน่ แต่ถ้าไกลๆไปเลยก็คงจะไม่ได้กลิ่นนะ คงจะไม่ได้กลิ่นส่วนควันดำๆอ่ะ มันเกิดจาก ไม้เชื้อเพลิงที่ ที่เปียก เชื้อเพลิงที่เปียกนะก็อย่าหลีกเลี่ยงไปอย่าให้เชื้อเพลิงเปียก